รุ่นลูกรุ่นหลาน ขอบคุณเสียงตบมือดังๆครับเอาแล้ว ไม่ต้องรีบครับ บอยบีบหลังให้ตึงหน่อยบอย ช้า
นี่ตัวอะไรไล่ไปไหนนะ ตัวเต้
ช้าๆลูกลงมา โอ้โห แม่ ลูกมันแบกพ่อมันนะ ตัวสามลูกตัวสี่พ่อตบมือครับ
ตบมือครับ ถ้าชัดชูสุดมือครับ
ตัวสามเป็นลูก
ชื่ออะไรนะข้างบนตัวข้างบนชื่ออะไรพี่
ตัวสี่เป็นพ่อ
อ่ะ
แบกหลานนะ
ครับ
ทั้งตระกูล
ตัวข้างบนชื่ออะไรพี่บัตร
ครับ บอยดูหลังด้วย
ใจเย็นนะครับ
ช้าๆเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูก พ่อกับลูก
ครับ
โอ้โห ใจเย็นๆนี่ สามเรื่องมันรองแล้วใช่นะ ดูนะ นี่ครับเหยียบหัวจับชู
ขอบพระคุณเสียง
เอ้ยเสียบขาหัวไว้เฮ้ยโอ้โหมึง
ขออนุญาตนะครับผม คุณนพดลศรีทองนะครับผม